มาดูอะไรคะวันนี้ ปีนมานี่ ปีน มาดูอะไร
ต้นไม้สีทอง
ต้นอะไร ต้นโพเหรอ
ไม่รู้
ต้นโพ อาดคนกะหลายพี่น้อง หลายคักหลายแน่พุ่น
สีทองอีหลีเนี่ย
เปลี่ยนไปขอเลขเร็วๆ คน ผู้คนมาเบิ่งกะหลายหลายพี่น้อง ลอตเตอรี่กะหลาย เห็นไหม ไหนปิ่น ออกไปสีเขียวก็ล่ะ
มันสีทองอีหลีเนี่ย
อืมบ่เหลืองอันออกเขียวเขียวล่ะไป สวัสดีครับ ทำอะไรครับ
นี่มันทองจริงนะเนี่ย
มันท่องอยู่บ่พี่ ก่อนอย่าไปเหยียบมันลูก ใส่เดิน ไป
ซับนี่
อืม